เจอกับผมอีกแล้วครับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปครับตัวเต็งเน้นๆครับฟอร์ทูน่าซิตาเจอกับเฟยนูดรอตเทอร์ดัมคู่นี้ให้ต่อเฟยนูด ที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับชนะไปสี่ประตูต่อสองครับกินไปเต็มๆครับสำหรับตัวเต็งที่ให้ไปเมื่อวานครับสำหรับ วันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับ ก่อนที่จะไปสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับผมมี เว็บดีๆครับมาแนะนำครับ ยู เอฟ เอ หนึ่งหกแปด เค ครับสำหรับเว็บนี้ต้องบอกว่าสิบ บาทก็เสียวได้ครับสิบ บาทก็เล่นได้ครับทั้งบอลเต็งและบอลสเต็ปครับคาสิโนครับบาคาร่าครับสล็อตครับมีทั้งหมดเลยครับหวยครับ มวยครับใคร ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคครับมาตามได้เลยครับที่เว็บนี้ครับ ยูฟ่า หนึ่งหกแปด เค ครับ แอท ยู เอฟ เอ เค ครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ แอท ยู เอฟ เอ เค ครับตัวผมเองก็ประจำครับอยู่ที่เว็บนี้ครับ มันต้องบอกว่าฝากถอนไว้ครับมันสบายใจครับแทงได้ปุ๊บถอนปั๊บอย่างเงี้ย มัน รู้สึกว่าอุ่นใจครับตั้งแต่มาเจอเว็บนี้ครับไม่เคยนอกใจไปไหนเลยครับสำหรับตัวผมครับวันนี้ก็จัดที่เว็บนี้เหมือนเดิมครับสำหรับวันนี้ที่ผม คู่ที่ผมให้ความสนใจครับวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างกานาดาพบกับมาลากาครับเป็นการเจอกันในฟุตบอล เซกุนดาเบครับหรือฟุตบอลดิวิชั่นสองของสเปนนั่นเองครับสำหรับ คู่เนี่ยครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับกานาดาเจ้าบ้านครับ อันดับห้าของตารางคะแนนครับยี่สิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะไปถึงสิบสี่นัดเสมอหกนัดแพ้แปดนัดครับมีสี่สิบแปดคะแนนครับสำหรับฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับมาลากาครับ อันดับยี่สิบของตารางคะแนนครับยี่สิบแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะแค่ห้านัดครับเสมอสิบนัดแพ้ไปถึงสิบสามนัดครับมียี่สิบห้าคะแนนครับสำหรับ ผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของกานาดาพวกเขาไปเสมอกับฮูเอสกาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสำหรับมาลากาครับนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านถล่มเรลซาราโกซาไปสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับที่บ้านของมาลากาครับทำอะไรกันไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้ครับแน่นอนครับราคาเปิดมาเป็นกานาดาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับผลงานช่วงหลังของกานาดาเจ้าบ้านต้องบอกว่าดีเหลือหลายเหลือเกินครับห้านัดติดต่อกันแล้วครับที่พวกเขาไม่แพ้ใครในลีกครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับมีลุ้นครับเลื่อนขึ้นไปเตะลาลิก้าฤดูกาลหน้าครับวันนี้ถ้าเก็บได้สามคะแนนครับพวกเขาจะมีเพิ่มเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนนครับจะขยับอันดับขึ้นไปอยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนครับวันนี้ครับมาเจอกับทีมอย่างมาลาก้าที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นครับเป้าหมายของทั้งสองทีมครับต้องบอกว่าต่างกันเยอะครับสำหรับมาลาก้าวันนี้ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าหลังพิงฝาครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นถึงสี่คะแนนครับ มัน มาลาก้าต้องบอกว่าเป็นทีมดังทีมหนึ่งครับที่เคยเล่นโลดแล่นอยู่ในลาลิก้าของสเปนครับแต่ช่วงหลังน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินครับทำให้พวกเขาตกต่ำมาถึงขั้นนี้ครับผมมองนะครับวันนี้มาเยือนกานาดาที่กำลังมีลุ้นเลื่อนชั้นครับเหนื่อยแน่นอนครับมาลาก้าวันนี้ครับผมบอกเลยครับกานาดาวันนี้ในบ้านยังไงก็สามคะแนนแน่นอนครับไม่น่าจะหลุดมือไปไหนครับสำหรับราคาวันนี้ครึ่งควบลูกครับวัดไปเลยครับ มีอยู่สองอย่างครับกานาดาครับ จะกินเต็มหรือแค่กินครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองครับผมกล้าพูดเลยครับกานาดายังไงก็สามคะแนนครับตัวเต็งวันนี้ครับ จัดไปที่กานาดาครับสำหรับ ตัวอื่นครับหรือฟุตบอลสเต็ปครับอย่าลืมนะครับมาตามกันได้ครับ ที่เนี่ยครับ ไลน์ แอดเนี่ยครับ @UFAK นะครับ โอ้โหต้องบอกว่า ผมจัดให้แน่นอนเมื่อคืนต้องบอกตัวเดียวจริงๆครับที่พลาดไปครับที่ให้ในกลุ่มเมื่อคืนครับ ไม่งั้นนี่ต้องบอกว่าเฉิดฉายจริงๆครับสำหรับตัวเต็งวันนี้ครับฟุตบอลมันมีน้อยแต่ผมบอกเลยครับกานาดาครับยังไงก็มาครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์ครับกด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางผมครับสำหรับวันนี้ครับค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับผมครับจารย์เรย์บอลเต็ง